สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ รายงานตัวอีกครั้งค่ะกับ Nine Entertain ของเรานะคะ วันนี้อยู่กับพิชกีกีค่ะ
แป๋วภัทรวีค่ะโอ้วันนี้ก็เรื่องเยอะแยะไปหมดนะคะไหนจะเรื่องราวของขวัญอุสามณ
จริง พี่ ขวัญอุษามีณีและล่าสุดนี่เห็นบอกว่ามีข่าวด่วนข่าวร้อนนะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันวันนี้นะคะ พี่ตั๊กสิริพรมีการแบบว่าไปแจ้งความกันแล้วนะคะ เห็นโพสต์อยู่ในอินสตาแกรมนะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังทีมงาน Nine Entertain กำลังติดต่ออยู่นะ เพื่อเอาข่าวมารายงานคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ
จ้ะ นะคะเราก็ติดตามกันไปนะคะแต่เราจะเริ่มต้นที่ข่าวนี้กันก่อนค่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ในโซเชียลนี่ก็แบบโอ้โหลือกันหนักเหมือนกันนะคะเรื่องราวของขวัญอุสามณีว่า
จ้ะ
เป็นเหตุคือชาวเน็ตเขาก็โยงใยต้องใช้คำนี้ก่อนว่าเป็นเหตุให้สาวแก้มบุ๋มแก้ม <laughs> คือเธอดูฉันเป็นมักแก้มบุ๋ม
แก้มบุ๋ม
แก้มบุ๋มปรียดาเขาถูกถอดจากละครเมื่อหลายปีที่ผ่านมาหรือเปล่า
ปรียดา นั่นน่ะสิ
นะคะซึ่งมีการออกอีเวนต์กันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะอีเวนต์นี้ค่ะน้องขวัญน่ะจะเล่าให้ฟังว่าในตอนแรกอ่ะคือแบบก็ไม่ได้ตอบคำถามสื่อไง
คือเหมือนประมาณว่าเลี่ยงนักข่าวเล่าให้ฟังพี่แป๋วว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันที่เมื่อวานเนี่ยที่ขวัญออกงานเนี่ยเมื่อวานเนี้ยปกติขวัญเขาจะมีคอนเซปต์นะขวัญรักปลาขวัญรักโรงเรียนขวัญรักคุณครู
จ้ะ
แต่เมื่อวานนี้เหมือนขวัญไม่ค่อยรักอีเวนต์นี้เท่าไหร่นักข่าวก็คือพยายามจะถามนี่คุณแม่ก็ไปนะคุณแม่ปราณี
คุณแม่มาด้วย คอยอยู่ใกล้ๆไม่ห่างเลย
อยู่ใกล้ๆคอยถ่ายคลิปลูกสาวนะแล้วก็ดูแลขวัญอยู่นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนักข่าวจะไปตามเรื่องประเด็นนี้เพราะมันเป็นประเด็นร้อนถ้าใครได้ดูในโซเชียลพี่แป๋วจะเห็นประเด็นว่าเอ๊ะแก้มบุ๋มกับขวัญเนี่ยสรุปว่ายังไงอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมพูดชื่ออีกฝ่ายหนึ่งก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ตัวเองอย่างนี้นะคะ
ดู แต่ นักข่าวสมัยนี้ก็ไม่ธรรมดานี่เมื่อถามตรงไม่ได้เราก็ใช้จิตวิทยาถามอ้อมมีหลุดน้องขวัญมีหลุดในบางประโยคให้เราเนี่ยพอจะจับใจความได้ว่าที่ผ่านมาในฐานะนักแสดงอ่ะขวัญก็มีหน้าที่ในการทำงานอย่างเต็มที่ทุกอย่างก็ทำตามที่ผู้ใหญ่ช่องผู้ใหญ่ช่องขออภัย
จ้ะ ผู้ใหญ่ช่องก็คือเนี่ยมีการสั่งแต่ว่ายอมรับนะว่าการทำงานเนี่ยในวงการเนี่ยเคยมีรู้สึกไม่สบายใจในการทำงานบ้าง
ใช่ไหม
นะคะตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจนะโทรหาคุณพ่อคุณแม่เลยแล้วก็เข้าไปปรึกษากับผู้ใหญ่ที่ช่องนะคะขวัญเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนรักแล้วก็ให้เกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเองนะจะไม่มีการพูดให้ร้ายใครว่างั้นนะคะคนเราเนี่ยมีความคิดไม่เหมือนกันนะคะโดนสอนไม่เหมือนกันขวัญถูกสอนมาแบบนี้กับคำพูดในไลฟ์ก่อนหน้านี้ที่หลายคนโยงว่าเหมือนขวัญเนี่ยสอนไปถึงนักแสดงสาวคู่กรณีของขวัญหรือเปล่าขวัญขอไม่ลงรายละเอียดหรือให้คำตอบว่าหมายถึงใคร
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมนักข่าวก็ถามต่อบอกว่าแล้วกับน้องแก้มบุ๋มสามารถร่วมงานกันได้ไหมปรากฏขวัญตอบชัดเจนว่า
นี่ อย่างนี้เลยค่ะว่า
ไม่มีความจำเป็นที่ต้องร่วมงานกัน why
พร้อมกับตอบย้ำด้วยนะให้ชวนสงสัยนะว่าแม่ขวัญน่ารักนะคะเอ้ย
อ้าวอย่างนี้ไม่รู้เราก็ตีความกันไปเรื่อยจะไปเกี่ยวกับบ้านใครไหมอะไรยังไงไหม
ยังไงอ่ะ จะโยงใครหรือเปล่ายังไงอ่ะคุณผู้ชมเราตัดสินไม่ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องไปฟังขวัญกันเองค่ะ
เรื่องนี้ฉันจะไม่ยุ่ง เราไม่ได้ทำร้ายใครนะ แล้วตัวขวัญก็พูดในแง่มุมของขวัญด้วย คนเรามีความคิดไม่เหมือนกัน โตมาไม่เหมือนกัน โดนสอนไม่เหมือนกัน ขวัญทำแบบนี้เพราะว่าขวัญโดนสอนมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นพอขวัญพูดในแง่มุมของขวัญที่เรา อุสามณีมีสิทธิ์ที่จะพูด แต่ที่อุสามณีพูด อุสามณีไม่ได้ไปว่าร้ายใครนะ
ต้องร่วมงานกันหรือว่าเจอหน้ากันเราจะสะดวกใจ
ใครคะ
กับคนที่เป็นข่าว
ขวัญว่าไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าคุณแม่ขวัญน่ารักนะ ขวัญโตมาทุกวันนี้ขวัญโตมาเพราะผู้ใหญ่และคุณพ่อคุณแม่ จริงๆ ในการที่สั่งสอนเราอบรมเรา ขวัญจบตั้งแต่ขวัญไม่ได้เริ่ม คือเราเป็นนักแสดงอะค่ะ เราเป็นคนสาธารณะอะ ใครจะหยิบจับชื่อเราไปพูดแบบไหนก็ได้ ถูกไหม เราก็มีสิทธิ์ที่เราจะพูดในเรื่องของสถานะตัวเรา สมมติว่าพี่มาพูดว่าหนูเป็นฆาตกร ทุกคนก็มีสิทธิ์พูดได้ถูกปะ แต่ว่ามันก็ต้องมีอีกในแฟกต์หนึ่งที่เราก็ต้องมาคิดวิเคราะห์พิจารณาว่า มันเป็นแบบนั้นได้หรอ ที่ผ่านมาคือเรารักเกียรติและศักดิ์ศรีตัวเราอะ เราจะไม่ไปพูดอะไรที่ส่อเสียดหรือให้ร้ายใครเลย ที่ผ่านมาอย่างน้อยคือในสถานการณ์ปัจจุบันขวัญว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่ทำให้คนเข้าใจคำพูดขวัญที่ขวัญพูดว่าขวัญรักโรงเรียนคืออะไร ขวัญไม่ทราบหรอกว่าอะไรมันจะแบบเกิดขึ้นแต่อย่างน้อยตอนนี้ทุกคนเข้าใจที่อุสามณีพูดว่าขวัญรักโรงเรียนคืออะไร โอเครักทุกคนรักโรงเรียนไม่ดราม่านะ อุตส่าห์โอเค
อุตส่าห์โอเคนะ
แบบก็โอเค
อุตส่าห์โอเคแล้วสรุปว่าขวัญรักโรงเรียนเพราะอะไรคะพี่แป๋ว
นั่นน่ะสิคะคือฉันก็ฟังมาเรื่อยๆปุ๊บฉันไม่เข้าใจนี่เรานะเราอยากให้มีการถามมาต่อไปตรงๆกันเลยอ่ะฉันไม่อยากตีความเดี๋ยวฉันตีความผิดอ่ะ
อ่ะจริง
เป็นป่ะ
เอาจริงๆบางทีเนี่ยบางทีแบบดาราเขาจะมี golden word มี keyword อะไรของเขาไงที่เป็น quote ของเขาซึ่งแบบบางทีอาจจะเลี่ยงเรื่องกฎหมายหรือว่าการพาดพิงคนอื่นอะไรเงี้ยบางทีเครียดนะ
ใช่ไหม
เพราะเราเป็นสายเผือกสายอยากรู้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมบางทีมัน่ไม่รู้ว่าสรุปว่าใช่ไม่ใช่มันไม่ชัดเจนไง
ใช แค่เอ่ยว่าแม่ขวัญน่ารักนะคะนี่ฉันคิดเลยนะยังไงอะไรต่อคือไปไกลมากเราคิดว่า
แล้วแม่ใครไม่น่ารักอ่ะ
แล้วฉันคิดก็นั่นไงแล้วฉันก็คิดต่อไม่ถูกไงเธอแล้วก็ไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกต่อไป
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตามกันใหม่เดี๋ยวรอบหน้าเชื่อว่าเดี๋ยวอุสามณีก็คงได้มีอีเวนต์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กันอีกนะคะอ่ะแต่ว่าอีกหนึ่งอีเวนต์ค่ะเมื่อวานที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะพี่แป๋วไปดูหรือยังหอแต๋วแตกแหกสัปหยดนี่
จ้านะคะ เริศ นี่พี่พศเขายิ้มปากไปถึงหูแล้วเข้า100 ล้านแล้วนะคะ
ใช่เมื่อเช้าก็เพิ่งเจอคุณพจน์อานนท์นะคะมากล้องสดพจน์มูเนี่ยนะคะก็ชื่นชมหนังไปแล้วนะคะจะบอกว่ารายได้ตอนนี้นะเข้าฉายโรงไม่กี่วันนะรายได้ปาไปเนี่ย100
โลด
ล้านแล้วนะพี่แป๋ว
แล้วนี่เพิ่งจะมีการจัดรอบพิเศษเพื่อผู้พิการค่ะคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยเลยนะมาดูหนังเรื่องนี้ฟรีที่เมเจอร์รัชโยธินทำไปเมื่อวานนี้21 มีนาคมค่ะ
เป็นวันดาวน์ซินโดรมโลก่ด้วยนะคะคุณผู้ชมก็เรีย่กว่าไปอัปเดตกันมานะเรื่องผลงานภาพยนตร์นะแต่อัปเดตเรื่องผลงานภาพยนตร์จบปุ๊บเท่านั้นไม่พอเราก็ต้องไปถามอีกเรื่องหนึ่งต้องบอกว่าคุณพจน์อานนท์เป็นหนึ่งคนหนึ่งผู้กำกับในตำนานที่
แล้วเป็นใช ใช่ใช
สร้างตราบาปให้กับพิธีกรตัวพ่อนะ <laughs> ตัว daddy ของเรา พี่หนุ่มกรรชัยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยได้เอาพี่หนุ่มเนี่ยนะคะมาเล่นในหอจักรวาลหอแต๋วแตกภาค
เอ็นดู
3 นะหอแต๋วแตกแหวกชิมินะคุณผู้ชมเมื่อปี 2554 นะคะ จนพี่หนุ่มออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดนะว่าเป็นตราบาปของชีวิตที่โดนล้อมาถึง 13 ปีเนี่ย
ดูสิ
เห็นปะล่ะ
ดูสิแต่งชุดนี้มาฉันเห็นคิ้วนะ
แต่ว่าเราไม่ได้พูดเองนะคะเรามีเสียงพี่หนุ่มด้วยนะคะเราไปฟังเสียงพี่หนุ่มพูดกันค่ะ
คือบอกเลยว่ามันเป็นตราบาปเลยอ่ะคือ
ตราบาปของชีวิต
ตราบาปมันเป็นตราบาปของชีวิตจริงๆกลัวแบบเข็ดใจเรื่องหอแต๋วแตกบอกจริงอยากให้ดูจังเลยมันส่งรูปมาดิ
เป็นยังไง ก็ครูลูกเสือ คุณนักกองเสือเปาจะใจพี่หนุ่มเท่นะ
เห็นไหม เล่นเป็นครูกะปิ
ชื่ออะไรนะ
ครูกะปิ เห็นไหมเนี่ยพจน์อานนท์ทำมาโดยที่ยังไม่ได้มีการรับปากที่จะเล่นนะดียังไงอะขนาดตั้งกี่ปีแล้วก็ยังขุดมาอย่างเงี้ยพจน์ขออนุญาตนะเนี่ยรูปนี้นะพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มจะเล่นเป็นอย่างนี้นะบอกพี่พจน์ใจเย็นเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากเลยนึกอยากจะเอาภาพนี้มาทำอะไรก็ได้นะเขาก็มีการตัดภาพของเราตอนที่เล่นหอแต๋วแตกไปติดที่เหมือนกับไปทำกราฟิกไปติดอยู่ที่บนซอย11อะไรอย่างเงี้ยคุณพจน์อานนท์เนี่ยแกก็เหมือนแบบ ชวนมดดำมาไปเล่นเรื่องนั้นแล้วแกก็บอกเนี่ยมดดำก็มาเล่นนั้นพี่หนุ่มมารับเชิญให้พจน์หน่อยสิ คือแบบคือพี่ก็บอกโอเคได้พี่ไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ไปเล่นเป็นอะไรพอแต่งเสร็จก็ให้ดูในกระจกโหตกใจมากก็เอาวิกมาใส่แต่เราแบบทำอะไรไม่ได้แล้วอะเราอยู่ตรงนั้นแล้วโอ้แบบยังขอคิดก่อนได้ไหมปัญหาอยู่ที่เรานี่แหละเพราะว่ามันแบบมันมีตราบาปเกิดขึ้นแล้วไง
เป็นผมแล้วเหรอ
เรากลัวหนังพี่พจน์เจ้าให้เปิดตูดด้วยอะไร
นี่นะคะก็บอกว่าเป็นตราบาปเลยในชีวิต 13 ปีในวงการบันเทิงที่คุณหนุ่มกรรชัยจะต้องโดนการแบบว่าขุดรูปเนี้ยออกมา remind ขึ้นเรื่อยๆ แต่จริงมันมา peak ช่วงไหนรู้ป่ะพี่แป๋วตอนเหตุการณ์วันกระเทยผ่านศึกเนี่ย4 มีนาคมที่ผ่านมานี่แหละเหตุการณ์นั้นแหละวันนั้นแหละนะคะมันเลยทำให้คนเนี่ยไปขุดว่าอย่าให้ตัวแม่ต้องออกโรงนะคะแล้วก็ไปเอารูปพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยมาโพสต์แชร์กันในแบบโซเชียลนะคะ
เธอแต่ฉันว่าพี่หนุ่มเข็ดไม่จริงหรอกก็รับปากไปแล้วนี่เนี่ยรับบทครูกะปิเนี่ย
ล่าสุดไงฮะในหมู่บ้านโคกะโหลกนะคะที่พี่พจน์อานนท์เนี่ยเตรียมจะกำกับนะ แต่ว่าต้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะมันเป็นเหมือนเคสมัดมือชกเหมือนกันนะพี่แป๋วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ยังไง
เขาทำเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะที่พี่หนุ่มกรรชัยโชว์รูปอะ โปสเตอร์นั้นอะยังไม่ได้มีการ fitting หรือการถ่ายทำจริงนะแต่พี่พจน์เอารูปพี่หนุ่มเนี่ยไปตัดต่อแล้วทำเป็นโปสเตอร์เรียบร้อยแล้วส่งเป็น reference ให้ดูว่านี่จะเป็นอย่างนี้บทครูกะปิ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปเล่นแล้วแหละแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะพี่พจน์เขาบอกว่าไม่ต้องแต่งหญิงแล้วแต่ง boy นี่แหละ
อ่ะแต่ก็ไม่แน่นะว่าแต่ง boy อาจจะกลายเป็นตำนานอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ
ฉันก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวฟังเสียงพี่พจน์พี่พจน์ว่าไง
ก็ขอโทษพี่หนุ่มเขาไปแล้วนะครับไม่คิดว่ามันจะมาดังถึงทุกวันนี้นะครับเพราะภาคนั้นก็คือมดดำเล่นแล้วก็มดดำก็ชวนพี่หนุ่มมาเล่นด้วยแล้วเราก็ชวนพี่หนุ่มเขาเล่นเป็นเจ้าแม่ไงสมัยนั้นนะปราบพวกผีทั้งหมดเป็นตัวร้ายนะครับเราก็ ตอนนั้นพี่หนุ่มยังไม่ดังอย่างนี้ไงยังไม่เป็นพิธีกรดังขนาดนี้เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาทำให้พี่หนุ่มบอกว่าเป็นตาบาปถึงทุกวันนี้นะครับแต่เราก็ ขอโทษพี่หนุ่มไปแล้วว่าเราก็ไม่อยากให้พี่หนุ่ม มาเป็นตาบาปนะครับ
เราชวนเขามาเล่นเองเขาโอเค
จริงๆให้มดดำชวนมาแล้วพี่หนุ่มก็โอเคก็มานั่งแต่งหน้าตั้งแต่4 โมงพอจะเสร็จก็ประมาณ 4-5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มก็โอเคนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเราไม่คิดว่าเขาจะเป็นพิธีกรดังระดับประเทศขนาดนี้ไงเราก็ไม่รู้ว่ามันจะภาพนั้นมันจะติดมาจน <laughs> กลายเป็นแบบว่ากลายเป็นเรื่องตลกไปก็ต้องขอโทษพี่หนุ่มด้วยเพราะเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่เรื่องครูกะปิในโคกะโหลกเนี่ยเราตั้งใจให้พี่หนุ่มมาเล่นเพราะว่าวันนั้นเราคุยแล้วพี่หนุ่มก็ลองสนใจก็ลองให้พี่ป๋องกับนิกกี้เพราะเขาเป็นผู้กำกับเราเป็นโปรดิวเซอร์คอยช่วยงานเขาก็ลองดูก็อยากให้พี่หนุ่มมาร่วมงานรับประกันว่าไม่แต่งหญิงอีกแน่นอนแล้วก็ไม่เป็นตาบาปไป จนตลอดไปอีกแน่นอน
เรื่องใหม่พี่หนุ่มยังไม่เข็ด
พี่หนุ่ม <laughs> พี่หนุ่มไม่ต้องเข็ดหรอกครับพี่หนุ่มสนุกดีมันได้ทำหลายๆอย่างครับผมไม่อยากให้พี่หนุ่มเขามีตาบาปไปจนตลอดชีวิต
เคลียร์กันจบ
พี่ผม เขารับปากแล้วจะไม่มีตาบาปเกิดขึ้นอีก นะคะ
เชื่อได้ไหมคะ
ฉันไม่มั่นใจเท่าไหร่ <laughs> ต้องรอดูต้องรอดู
<laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าอยู่ในเขาเรียกอยู่ในเงื้อมมืออุ้มมือของคุณพจน์อานนท์นะคะ
ใช่ไหมฉับพลันทันใดได้เสมอ เรื่องนี้ก็จะเรียกว่าฉับพลันทันใดก็ไม่ได้ละเพราะว่าเขาก็คงตัดสินใจแล้วเหมือนกันสุดจะทนแล้วจริงๆนะคะสำหรับครอบครัวอารมณ์ดีตอนนี้หาไม่ออกละพี่ตั๊กสิริพรพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ
ใช่ จ้ะ นะคะล่าสุดเนี่ยได้โพสต์รูปพี่นุ้ยนะคะยืนถือใบแจ้งความพร้อมด้วยแคปชั่นว่าวันนี้พี่นุ้ยไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยของบ้านเรานะคะ
อ่าฮะ
พี่ดูข่าวทุกวันก็จะมีคนที่เป็นโรคจิตเวชเนี่ยทำร้ายชาวบ้านเยอะมากๆไม่คิดว่าวันหนึ่งจะเกิดขึ้นกับบ้านตัวเองนะคะเนื่องจากบ้านตรงข้ามเนี่ยมีผู้ป่วยจิตเวชอยู่เป็นผู้ชายสูงวัยจะนั่งหน้าบ้านแหกปากตะโกนทุกวันพูดโน่นพูดนี่ด่าหยาบๆคลายๆบางทีนั่งพูดตั้งแต่6
อืม
โมงเย็นยัน6 โมงเช้าแล้วบ้านพี่จะมีคนเข้าออกทุกวัน
โอ้โห แล้วหลังๆมานี่ลามปามมาที่บ้านพี่ละใครมาบ้านพี่ก็ด่าด่าแม้กระทั่งพี่ตั๊กพี่หนุ่ยด่าหยาบๆด้วยค่ะหลายครั้งแล้วจนเราไปแจ้งทางบ้านญาติเขาที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยไม่ทำอะไรเลยคนป่วยจิตเวชคุณปล่อยให้เขาอยู่บ้านคนเดียวได้ไงเอาอยู่บ้านคนเดียวด้วยเหรอ
อืม โอ
โอ้แล้ววันหนึ่งแล้วถ้าเกิดคุ้มคลั่งขึ้นมาจะทำยังไงเอาผิดอะไรได้ไหมสรุปค่ะวันนี้คุณผู้ชมพี่ตั๊กพี่หนุ่ยเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเริ่มทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าตะโกนนั่งด่าทุกวัน
้ ค่ะ อืม อืม
นะญาติก็ไม่ได้ไปดูแล ยังไงก็พี่เขาบอกฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เข้ามาดูแลด้วยนะคะพี่อยากอยู่อย่างสงบสงบและปลอดภัยจังเลยค่ะเขาว่างี้
นี่ นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยในการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก็เป็นทางออกที่ดีนะให้ทางเจ้าที่ตำรวจได้รู้เนาะเผื่อเกิดอะไรขึ้นกับเรายังไงต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเข้าไปดูแลนิดนึงนะคะเพราะว่าอยู่คนเดียวด้วย
ค่ะ แล้วก็ ใช่ก็คือกลายเป็นว่าผู้ป่วยคนนี้ อยู่คนเดียวนะคะ
เดี๋ยวติดตามนะคะเพราะทีมข่าวในเอ็นเทนของเราแล้วก็ตกมันบันเทิงเนี่ยตามข่าวนี้ให้อยู่นะเดี๋ยวรอติดตามในตกมันบันเทิงวันนี้แล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะต่อไป
อีกหนึ่งข่าวมาที่ครอบครัวนี้เหมือนกันอันนี้เป็นครอบครัวฮาแต่ว่าเริ่มฮาออกเหมือนกันเมื่อกี้เขาฮาไม่ค่อยออกครอบครัวนี้ยังฮาออกอยู่นะคะมิกบรมวุฒินะคะก็คือเรียกว่าเมื่อวานนี้นะคะพ่อแม่ลูกคนบันเทิงนะแห่ไปร่วมฉลองความยิ่งใหญ่100
จ้า
ปีดิสนีย์นะคะกับการแสดง Disney on Ice Present 100 Years of Wonder นั่นเองนะคะแฟนดิสนีย์อย่างคู่สามีภรรยานะคะมิกบรมวุฒิแล้วก็เบนซ์พรชิตาไม่พลาดยกขโยงเลยนะครอบครัวเนี่ยมาดูความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้แน่นอนว่าก็เป็นช่วงที่พี่มิกเนี่ยอารมณ์ดีดีนะช่วงนี้เดี๋ยวแอลเดี๋ยวหยอดพี่เบนซ์อยู่บ่อยๆเพราะพี่เบนซ์เนี่ยเขาผอมแล้วไงพี่แป๋วหุ่นดีหุ่นเสียเลยอ่ะ
ค่ะ จ้า คุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้มิกเขาให้สัมภาษณ์ว่าน้อยใจคุณภรรยาที่ไม่สนใจปล่อยปละละเลยซึ่งเป็นเหตุจากที่พี่เบนซ์น่ะเขาไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะก็เลยดูเหมือนไม่สนใจคุณสามีสักเท่าไหร่คือแบบคือพี่มิกเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยอะไรนะโดนเมินอะตอนที่แบบโดนเมินตอนนั้นน่ะไม่แน่อาจ
มันมีกระแสข่าวเรื่องแบบ โลกสองใบไงมันจะมีประเด็นนั้นไงนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะจ๊ะเพราะว่าคุณภรรยาคนสวยนะผอมสวยเสียแล้วนะคะต่อให้มีคนสวยกว่านี้เข้ามาก็ไม่สนรักแค่เมียคนเดียวแล้วช็อตเมื่อวานคืออะไรรู้ป่ะ
ยังไง
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เห็นหัวไหล่นะคุณผู้ชมหัวไหล่ภรรยาเนี่ย
เนี่ย
ไม่ได้หัวไหล่ภรรยาตั้งแต่มีลูกเนี่ยก็เลยจุ๊บโชว์สื่อไปเลยต่อหน้ากล้องพี่มิกไอพี่เบนก็ตกใจแบบเอ้ยอะไรเนี่ยเธออย่ามาทำอย่างนี้
ไม่ได้เห็นหัวไหล่เมียมา8 ปีคือยังไงแบบเขา
หรือว่าเขาใส่ bodysuit นอนหรือเปล่าพี่เบนอะ
ฉันก็บอกเลย
อาจจะใส่ bodysuit นอน <laughs> เป็นชุดแบบ
น่ารักอ่ะ
bodysuit เลยอาจจะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอมั่นใจอย่างเงี้ยนะมันก็จะสามารถทำให้เราแบบแต่งตัวได้มากขึ้นอาจจะแบบเริ่มใส่แบบเนี้ยเห็นไหมใส่ดงใส่เดี่ยวใส่แบบเสื้อกงเสื้อกล้ามได้ก็เลยสามีก็เลยเริ่มแล้วไง
ใช่ไหม แต่เอาจริงๆนะทางฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เชื่อใจแหละตั้งแต่คบกันมามิกไม่เคยทำเรื่องให้ปวดหัวเลยอยู่ด้วยกันมานานจนรู้ว่าแต่ละคนน่ะนิสัยเป็นยังไง
ใช่นะคะตอนนี้นะพี่มิกเนี่ยนะต้องบอกว่าเขาแอลภรรยาทุกวันเลยนะเพราะจริงๆมันก็เหมือนได้เมียใหม่นะพี่แป๋วเนาะเพราะว่าพี่เบนซ์เขาดูแลตัวเองมาดีขนาดนี้นะเผื่อฟุกเขาบอกว่าเผื่อฟุกจะมี
เนาะ สวยเลย
baby อีกสักคนอะยังไงล่ะนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เบนซ์เนี่ยเขาจะยอมใจอ่อนด้วยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองไปฟังบ้านนี้กันค่ะ
มีความคิดไหม
แซวแบบหยอดอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
คือก่อนหน้านี้ไม่แน่ ก่อนหน้านี้ไม่แน่ช่วงที่เขาไม่ค่อยสนใจเรา
คิดว่าช่วงที่เขาไม่สวย
เขาไม่สนใจเราช่วงที่เขาไม่สวยใช่ แล้วพอนางสวยนางมั่นใจในตัวเองนางกลับมาดูแลเราตอนนี้คือต่อให้สวยแค่ไหนเราก็ไม่สน ช่วงนี้ห่วงเลยครับ นาง
เคยห่วงตอนไหนเนี่ย
เพิ่งจะมาห่วงตอนนาง
ว่าเขาเนื้อหอมเขาสวยขึ้น
สวยขึ้นแล้วดูดิหัวไหล่เนี้ยไม่เคยเห็นมา8 ปีตั้งแต่มีลูกอ่ะ ไม่เคยใส่เสื้อเปิดไหล่นางใส่เพื่อแอลเราช่วงแรกที่เป็นแฟน หลังจากมีลูกนางปิด ท่านจะใส่คอเต่า คอเต่ามาตลอด ก็มีบ้างเล็กน้อยช่วงนี้พอนางผอมลงนางก็มั่นใจขึ้นรู้งี้นะ ให้นางผอมตั้งนานแล้ว
จริงๆอ่ะเป็นชอบนะมีลูกแล้วก็ชอบท้องด้วยโดยส่วนตัวชอบท้องแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมีความสุขกับการท้องมากแต่ว่าไม่ได้ห่วงเรื่องน้ำหนักแต่ว่าห่วงเรื่องตังค์มากกว่าหมายถึงว่าไม่ได้ห่วงเรื่องน้ำหนักแต่ห่วงเรื่องเงินมากกว่าเพราะมันต้องใช้
การที่จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งโตมายันเรียนจบมันใช้เงินสูง
มันใช้ตังค์เยอะแล้วก็รู้สึกว่า3คนก็ปวดหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าพักก่อน
ทีนี้คุณผู้ชมก็ห้ามละสายตาจากเราดูเสื้อของเราซะก่อน
นี่
โดราเอมอนรัน
เห็นไหมนี่นะคะต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่แบบว่า limited มากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่แบบว่าสำหรับนักวิ่งจริงๆเลยนะคะเพราะว่าใครที่สมัครเรียบร้อยเนี่ยไปเจอกันนะสนามแรกวันอาทิตย์นี้นะคะ24 มีนาคมนะมีนาคมนี้ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง
ค่ะแล้วใครที่สมัครไม่ทันนะเราจะไปเจอกันอีก4สถานีที่เหลือค่ะเฮ้ย4สถานีเลย4สนาม
4สนามที่เหลือสนามแรกเลยอีกสนามหนึ่งคือสนามที่2จะเป็นวันเสาร์ที่11พฤษภาคมชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ
สนามที่3ล่ะเช้าวันอาทิตย์ที่14กรกฎาคมนะคะที่ลานย่าโมเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สนามที่4ค่ะเช้าวันอาทิตย์ที่15กันยายนนะคะที่สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต
และสนามที่5เย็นวันเสาร์ที่23พฤศจิกายนเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็มีถึง5สนามเลยทีเดียวนะต้องบอกว่าทั้งเสื้อแล้วก็เหรียญเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่รับรองได้ว่าน่ารักแล้วก็น่าสะสมให้ครบทุกสนามเลยทีเดียวนะคะห้ามพลาดใครอยากมีเสื้อสวยๆแบบนี้ก็ไปเลยนะคะเรามีถึง5สนามให้เลือกหรือใครอยากจะได้เสื้อจากเรา2คนที่เราใส่แบบนี้ ก็มาดีครับพบกับพี่แป๋ว สองทุ่มครึ่งใน Entertain Night Live นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ